พระราชพิธีฉัตรมงคลเริ่มขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โดยทรงมีพระราชดำริว่าในประเทศที่มีพระเจ้าแผ่นดิน วันที่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกนั้นเป็นมหามงคลสมัยควรแก่การเฉลิมฉลองจึงถือให้วันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์มงคลการและควรมีการสมโภชพระมหาเศวตฉัตรและเครื่องราชกกุธภัณฑ์ให้เป็นสวัสดิมงคลซึ่งถือเป็นโบราณราชประเพณีสืบมา เครื่องราชกกุธภัณฑ์หมายถึงเครื่องใช้ประกอบพระราชอิสริยยศแห่งพระมหากษัตริย์ ประกอบด้วยพระมหาเศวตฉัตรแสดงถึงพระบารมีและพระบรมเดชานุภาพที่ปกแผ่ไปทั่วทิศานุทิศ พระมหาพิชัยมงกุฎหมายถึงทรงรับพระราชภาระอันหนักยิ่งของแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน พระแสงขรรค์ชัยศรีหมายถึงทรงรับพระราชภาระปกป้องแผ่นดินให้พ้นจากพยันตราย ทานพระกรหมายถึงทรงดำรงราชธรรมเพื่อค้ำจุนบ้านเมืองให้ผาสุกมั่นคง พระแส้จามรีกับพัดวาลวิชนี หมายถึงทรงขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์ ฉลองพระบาทเชิงงอนหมายถึงทรงทำนุบำรุงปวงประชาทั่วรัฐสีมาอาณาจักร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 วันฉัตรมงคลจึงเป็นวันที่ระลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีโดยสมบูรณ์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นับเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญอีกวาระหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย